สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีล้างหมึกแบบรุนแรงของ brother T220 หรือว่า T420 นะครับ เป็นการล้างหมึกแบบรุนแรงหรือว่าปั๊มหมึกเข้าไปที่หัวพิมพ์แบบรุนแรงนะครับ ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ นี่นะครับ กดพร้อมกัน 1 ครั้งนะครับ ไฟที่หยดน้ำหมึกจะติดกระพริบนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ให้เรากดปุ่ม mono กับ color นะครับ พร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ จนกว่าไฟสีเขียวจะติดนะครับ นี่ครับ พอไฟสีเขียวติดแล้วก็ปล่อยมือได้นะครับ ทีนี้เครื่องก็จะทำการปั๊มหมึกจากตัวแท้งเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็เราประมาณ 3 นาทีได้นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้จับเวลาดูนะครับ ก็รอนะครับช่วงนี้ นี่นะครับ พอเครื่องทำการล้างหมึกปั๊มหมึกเข้าไปเสร็จนะครับ ก็จะพิมพ์กระดาษออกมา 1 แผ่นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ตอนแรกก็คือหมึกไม่ออกสักสีนะครับ แต่ตอนนี้สีก็ออกมานะครับ แต่ยังไม่ครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ วิธีสั่งปั๊มหมึกแบบรุนแรงเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ